สวัสดีครับ ผมนายวิภูชัยกลิ่นหอมนะครับ รหัสนักศึกษา 631770035 วันนี้ผมจะมานำเสนอ ข้อมูลชุมชนหรือตามติดชีวิตพ่อหลวงบ้านนะครับ เดี๋ยว รับชมวิดีโอของผมได้เลยครับ
วิดีโอการศึกษาชุมชนตามติดชีวิตพ่อหลวงบ้าน จัดทำโดย นายวิภูชัย กลิ่นหอม รหัสนักศึกษา 631770035 สาขาวิชาโปรแกรมรัฐประศาสนศาสตร์ คณะสำนักวิชาบริหารรัฐกิจ จัดทำขึ้นมาเพื่อศึกษาข้อมูลของชุมชนและเป็นไปตามกระบวนการ CWIE ในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ ช่วงเวลาในการบันทึกข้อมูลระหว่างวันที่ 20 มีนาคม ถึง 21 พฤษภาคม 64 ประวัติและข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้าน หมู่บ้านร่องค้อมนะครับ เกิดขึ้นมาจากรวมของการรวม 2 หมู่บ้าน 1 บ้านหลวง 2 บ้านใต้ ก็เลยเกิดเป็นชื่อหมู่บ้านร่องค้อม หมู่บ้านร่องค้อม หมู่ที่ 10 ตั้งอยู่ในเขตตำบลเจดีย์คำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ชาวบ้านส่วนมากทำการเกษตร ทำสวน เลี้ยงสัตว์ และรับจ้างทั่วไป พื้นที่ทั้งหมดของหมู่บ้าน แบ่งออกเป็นพื้นที่อาศัย 2,200 ไร่ พื้นที่ทำกิน 2,148 ไร่ พื้นที่สาธารณะ 22 ไร่ พื้นที่ทั้งหมดของหมู่บ้าน 4,370 ไร่ ผู้ให้สัมภาษณ์ นายอุดม ใจมั่น บ้านเลขที่ 127 หมู่ที่ 10 ตำบลเจดีย์คำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ข้อมูลสถานที่สำคัญ 1. โรงเรียนบ้านร่องค้อม 2. วัดร่องค้อม
3. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 4. ลานค้า 5 อาคารอเนกประสงค์
ข้อมูลด้านศิลปวัฒนธรรม 1. ตานข้าวใหม่ ช่วงระยะเวลาที่จัดกิจกรรมจะอยู่ที่เดือนมกราคมนะครับ 2. ปีใหม่เมือง หรือเลี้ยงดงผีชาวบ้าน หรือกินอ้อพญา ช่วงระยะเวลาที่จัดกิจกรรมจะอยู่ที่เดือนเมษายนนะครับ 3. ขึ้นพระธาตุดอยคำ หรือทำบุญได้เป็ง ช่วงระยะเวลาที่จัดกิจกรรมเดือนพฤษภาคม 4. เลี้ยงผีปู่ย่า ช่วงระยะเวลาที่จัดกิจกรรมเดือนมิถุนายน 5. เข้าพรรษา ช่วงระยะเวลาที่จัดกิจกรรมเดือนกรกฎาคม 6. ข้าวสลาก ช่วงระยะเวลาที่จัดกิจกรรมเดือนสิงหาคม 7. ลอยกระทง ช่วงระยะเวลาที่จัดกิจกรรมเดือนพฤศจิกายน 8. ตานข้าวใหม่ ช่วงระยะเวลาที่จัดกิจกรรมเดือนธันวาคม ข้อมูลผลิตภัณฑ์ชุมชน ข้อมูลผลิตภัณฑ์ของชุมชนจะมีอยู่2ชนิดคือ ไม้กวาด สะหวด จุดแข็งของชุมชน 1. พื้นที่เป็นที่ราบมีลำน้ำไหลผ่าน เหมาะแก่การทำเกษตร ครบวงจรโดยเฉพาะทำนาทำข้าว 2. เป็นแหล่งผลิตทางการเกษตร ได้แก่ ข้าว ถั่วแดง กระเทียม ข้าวโพด ลำไย 3. มีสินค้าหัตถกรรม เช่น ไม้กวาดดอกหญ้า ตะกร้าซาวข้าว หรือถ้าเป็นภาษาบ้านผมเรียกว่าสะหวดนะครับ 4. ในหมู่บ้านมีการยึดถือวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เช่น การเลี้ยงผี เคลียร์ญาติ สู่ขวัญสะเดาะเคราะห์ จุดอ่อนของชุมชน 1. กลุ่มองค์กรในหมู่บ้านยังขาดประสบการณ์การบริหารจัดการ การดำเนินงานซึ่งอยู่ในระหว่างการพัฒนาให้เกิดความเข้มแข็ง 2. การขาดการกำหนดมาตรฐานของสินค้าหัตถกรรม และการรวมกลุ่มในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้าน 3. ต้นทุนการผลิตและการประกอบอาชีพสูง 4. ราคาผลผลิตไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับตลาด โอกาสของชุมชน 1. ผู้นำและแกนนำในการทำงานเชื่อมประสานงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของหมู่บ้าน 2. ชาวบ้านในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านทุกๆด้าน 3. หมู่บ้านปลอดภัยยาเสพติด 4. หมู่บ้านมีวิถีชีวิต ทำการการเกษตรครบวงจรมีรายได้พอเพียงต่อการดำรงชีวิต 5. หมู่บ้านมีสินค้าทางการเกษตรและหัตถกรรม 6. สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น 7. มีวิทยากรชุมชน อุปสรรคของชุมชน 1. ภาวะหนี้สินที่กู้ยืมจากทั้งในระบบและนอกระบบ 2. รายได้ต่ำ รายจ่ายในครัวเรือนสูง 3. ราคาผลผลิตทางการเกษตรและสินค้าหัตถกรรมราคาตกต่ำ 4. การว่างงาน 5. การเดินทางสัญจรไม่ค่อยสะดวก 6. กระแสค่านิยมภายนอกรุกเร้ามีผลกระทบต่อหมู่บ้านและประเพณี จัดทำโดย นายวิภูชัย กลิ่นหอม รหัส 631770035 สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะสำนักวิชาบริหารรัฐกิจ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ